ค่ะกระถางนี้เป็นพริกแซ่บจัง แซ่บก็แปลว่าอร่อยนะเนาะ ภาษาอีสานแซ่บจัง มันได้สองความหมายแซ่บบางทีก็เผ็ด บางทีก็อร่อย รสชาติเผ็ดอร่อยประมาณนี้หรือเปล่า เมล็ดพันธุ์เขาจะเคลือบยาสีม่วง นิดหน่อยเองเนี่ยซองนึง เดี๋ยวให้ดูซองนี้ จะเพาะให้หมดเลยซื้อมา2ซอง มันจะคล้ายๆพวกซุปเปอร์ฮอตจินดาหรือเปล่าไม่รู้ ประมาณสักเดือน8เดือน9เดี๋ยวพาไปดู ของจริง เมล็ดพันธุ์ เกี่ยเมล็ดพันธุ์ให้มันกระจายนิดนึงรู้สึกว่ามันจะกระจุกเมื่อกี้เนี่ย โอเคเดี๋ยวรดน้ำ ตอนนี้จะเป็นพริกหนุ่มไวท์เฮาส์ โอพีอันนี้เป็น อีกบริษัทหนึ่ง สีขาว รู้สึกว่าซองมัน เดี๋ยวเอากรรไกรดีกว่า กรรไกรคมเหลือเกิน เอาด้านนี้ก่อน โอเค เมล็ดพันธุ์จะเป็นแบบนี้ จะเป็นสีขาว ไม่ได้เคลือบน้ำยาแบบสีแดงไอ้สีชมพู สีแดง สีเหลืองเงี้ย หมดยัง หมดยังเอ่ยหมดแล้ว อันนี้ เป็นไงมั่งเนาะ เกลี่ยดินกัน เมล็ดพันธุ์ก็เป็นแบบ เมื่อกี้เนี่ยสีมันนะ อันนี้เหมือนจะเยอะกว่าซองเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เป็นไมโครฮอต F1 มันจะ เม็ดไม่แน่ใจว่าเม็ดเล็กหรือเม็ดโตเม็ดกลาง ผลยาวประมาณ 4-5 เซนก็อาจจะยาวอยู่ดอก ซองนี้ก็150เมล็ด เยอะเหมือนกันนะ ถ้ามันงอกเต็มที่นะ เขาจะเคลือบออกสีเหลือง สีเหลืองทอง เคลือบยา จะกบแค่ให้เมล็ดมันจมนะไม่ให้โผล่พ้นดิน โอเคให้น้ำ ยอดสน F1 ทองยอดสนนะถ้าชื่อเต็ม ก็ซองนี้ก็150เมล็ด ก็เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูความยาวกัน ความยาวของผลพริกประมาณ 6-8 เซนยาว ถ้า 6-8 นี่ยาว อายุเก็บเกี่ยว 80-90 วันหลังย้ายต้นกล้านะ นับจาก การย้ายต้นกล้าลงดินนั่นแหละ ก็เมล็ดพันธุ์ก็เป็นสีทอง ออกสีเหลืองๆทองๆ เพราะว่าเขาเคลือบยาเด้ ความจริงพริกยอดสนเนี่ยพันธุ์ดั้งเดิมนะ จะน้ำหนักเบามาก แล้วก็ เรียวดกไหมดก แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีน้ำหนัก ผลมันจะเล็กกว่าเม็ดมันจะเล็กกว่าที่ผสม ที่พันธุ์ผสมมันจะอ้วนขึ้นมาหน่อยนะอวบๆขึ้นมาหน่อย เม็ดโตเม็ดโตขึ้นมาหน่อย ไม่ใช่เม็ดอ้วน แต่ว่ารูปทรงน่ะเหมือนกัน เดี๋ยวมันก็จะซึม ต้องให้ดินแห้งหมาดๆกันนะค่อยคลุมพลาสติก ไอ้ถุงพลาสติก หรือไม่ก็ไอ้ตัวครอบนะเป็นโดม ให้มันแห้งนิดนึงก่อน พัน แชมเปี้ยนฮอต หล่นไปแล้วหนึ่งเมล็ด อันนี้มันจะเป็นสีแบบเหมือนธรรมชาติ เขาคงจะเคลือบยาเหมือนกันแหละ แต่ไม่ได้เคลือบแบบลักษณะแบบสีทอง150 เมล็ด เขาไม่บอก รูปร่างยาวเท่าไหร่ คงจะใกล้เคียงกับพวกจินดานั่นแหละ พวกพริกขี้หนูทั่วไปแหละ ดูจากรูปเนาะ โอเคให้น้ำ จากนั้นจะไม่ค่อยเน้นน้ำนะ เพราะว่าถ้ารดบ่อยๆนะเมล็ดพันธุ์ผักพันธุ์พริกจะเน่า โอเค แล้วก็ พันธุ์นี้ พริกเหลือง อากาศเริ่มมาหนาวแล้วลมพัด ไม่รู้จะงอกดีป่ะพันธุ์นี้ ซองนี้ เอาเพาะไปก่อน ถ้าไม่งอกค่อยเอาอีก ซองหนึ่งมาเพาะ เอาตัวยุ่งมาแล้วไม่เอาไม่เอา อันนี้เพาะเยอะเหมือนกันอยากจะเคลียร์ ยามาโตะ ไม่เอาไม่เอาไม่เล่น อันนี้เป็นของบริษัทหนึ่ง เมล็ดพันธุ์พริกก็แบบนี้ สีนี้ คราวนี้ส่องดูพริกที่เพาะไปตั้งแต่ วันที่2เดือน2เนาะมีอะไรงอกมั่ง เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้เลยนะ พริกขาวพริกหนุ่มนะ นี่ไม่งอกไม่งอก นี่ก็พริกขาวนี่ก็ไม่งอก ดูกระถางด้านนี้ แชมเปี้ยนฮอต เห็นมาแค่นี้ งอกมาแค่นี้ ด้านนี้ยอดสนเห็นงอกมาแล้ว งอกมาแล้ว แล้วก็ดินเป็นแบบ ร่องแตกนี่น่าจะแบบข้างใน น่าจะเริ่ม ตรงนี้น่า จะมีล่างๆนะ พริก อันนี้ไม่งอกพันธุ์นี้ไม่งอก ไม่งอก ก็พริกพันธุ์นี้ แซ่บจัง เนาะ แซ่บจังนี่ซองนี้ ซองนี้เห็นงอกแล้ว นี่งอกแล้ว ค่ะอีกสายพันธุ์นี้ ไมโครฮอต ไมโครฮอต งอกดีด้วย เป็นพริกขี้หนูไมโครฮอต โอเคใช้ได้ค่ะอันนี้เป็นพริกเหลือง2สายพันธุ์ ไม่มีวี่แววเลยเนี่ย ไม่เห็นกระถางเลยนะ พันธุ์นี้ เมล็ดพันธุ์เปิด OP เก็บเมล็ดพันธุ์ได้ ไม่งอกค่ะอีกหนึ่งกระถางสายพันธุ์นี้ พริกเหลือง ไม่งอกไม่งอกอยู่5สายพันธุ์5กระถาง แล้วก็มีงอก แชมเปี้ยน ยอดสน แล้วก็ไมโครฮอตแล้วก็แซบจัง โอเคก็ถือว่าเคลียร์เมล็ดพันธุ์จากซองที่พี่ๆเขาให้มาเนาะ เสียดายก็ลองเพาะดูถ้างอก ก็ปลูกนะ ถ้าไม่งอกก็คงจะรื้อดิน ตากแห้งแล้วก็ไปเพาะเมล็ดพันธุ์ ประเภทถั่วประเภทถั่วพูประเภทแตงดีกว่า ถ้าเราเอาไป เพาะแยกสำหรับต้นกล้าพริกเดี๋ยวพอมันงอกมามันจะสับสนว่ามันเป็นสายพันธุ์ไหนเอาไปใช้งานอย่างอื่นดีกว่า